สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel อีกครั้งนะครับ
ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะครับ
วันนี้เราจะมาหยิบฮีโร่ที่ชื่อ Clockwerk เป็นตัวเปิดเกม แล้วก็เป็นฮีโร่ที่แบบว่าขาตายขาตายขาลุยฮะฮีโร่ตัวนี้ คือเปิด ulti ไปตายแน่นอนไม่ว่าเขาหรือเรา <laughs> แต่ส่วนมากเราจะตายมากกว่า คือเป็นฮีโร่ที่แบบว่าเสียสละมากถึงบอกว่าเป็นแท้งขาตาย ก็ไม่ค่อยแท้งเท่าไหร่นะ แต่เป็น มันแบบพุ่งเข้าไปยังไงก็ตายอ่ะเออเป็นตัวที่เสียสละอีกตัวหนึ่งครับ มาพูดถึง skill กันก่อนดีกว่า skill แรกเป็น skill mini stun ครับ จะเป็น skill ที่ดีมากคือแบบ หยุดศัตรู ชั่วขณะ stun แบบ mini stun อ่ะเข้าใจว่า mini stun ไหมเออลบแบบตัด warp ตัดอะไรได้เออเป็น skill ที่ทำจังหวะได้ดีมาก ผมชอบมาก ส่วน skill 2เนี่ยเป็น skill ล็อกขังให้ศัตรูอยู่ใน area ของเราครับ ถ้าศัตรูวิ่งมาใกล้ ไอ้ฟันเฟืองเราศัตรูจะโดน burn mana แล้วก็จะโดน damage ด้วย ส่วน skill 3เนี่ยเป็น skill ที่ผมชอบที่สุดก็คือเป็น skill ยิงพลุครับ ยิงพลุเช็ค map คือ skill เนี่ยผมจะเน้น up ให้เต็มก่อนเลย คือยิงทั้ง map ยิงเช็คทั้ง map แล้วก็มันค่อนข้างแรงนะฮะ ส่วน skill ที่3เนี่ยเป็น skill พุ่งไปแล้วทำ stun แล้วก็เอาไป combo skill 2แล้ว skill 1แค่นี้เองครับง่ายๆ ส่วน Arcanite Shard เนี่ย เป็น jetpack ก็คือโดนอัปเกรดมาให้บินข้ามสิ่งกีดขวางได้ แล้วก็ปล่อย skill ได้คือแม่งเจ๋งมากคือ เราไม่ต้องไปติดอยู่ในวงศัตรูแล้ว คือสามารถกดปุ๊บแล้วก็ บินหนีได้เลย แม่งเจ๋งตรงนี้แหละแม่งเจ๋งมากแม่งค่อนข้างขี้โกงนะตัวเนี้ยเออแม่งแบบ ถ้ามีของเนี่ยค่อนข้างขี้โกงแล้วก็ทำ damage แล้วก็ค่อนข้างโอเคเลย ส่วน Aghanim Scepter เนี่ยยิ่งทำให้โกงเข้าไปอีกอะ โกงไงคือ reset cooldown ครับ แล้วก็จะทำแบบ มัน reset cooldown เสร็จปุ๊บก็จะได้พลังโจมตีแล้วก็วิ่งเร็วฮะ แล้วก็จะหลังจากเสร็จ skill ทุกอย่างเนี่ยมันจะ stun ตัวเองแค่4วิ4วิแป๊บเดียวครับไม่นานหรอกแค่แป๊บเดียวนั่นแหะถึงบอกว่า skill ตัวเนี้ยเป็นฮีโร่ค่อนข้างโกงนะและสามารถ เช็ค map ได้ตลอดเวลา มันโกงนี้เช็ค map ได้ตลอดเวลาเออแม่งเป็นตัวเปิด map เปิด map แต่มันจะแย่ก็คือ ยังไงอะถ้าเพื่อนมาอยู่ในระยะของ ulti เราครับ มันจะอันนี้ไม่ได้ มันจะปล่อยไปแล้วก็มันก็จะติดเพื่อนอะมันก็จะไม่พุ่งไป ส่วนวิธีการเล่นก็จะเป็น roam เป็น hard tank hard support อะไรเงี้ยได้หมดเลยฮะ เพราะมันเป็นตัวที่มี skill หลากหลายเล่นได้แล้วนะฮะส่วน item สำคัญ หลักๆนะ กันเวทกับไอ Whistle ที่ผมออกอันแรกเห็นไหมครับ แค่นี้พอเกราะบล็อก เกราะ สะท้อนเนี่ยไม่ต้องออกอะไรครับรองเท้าออกอะไรก็ได้ ออกกันเวทเกราะบล็อก แล้วก็ออกไอตัวเนี้ยที่ผมออก Whistle แค่นี้พอเล่นง่ายๆครับ เกมเนี้ยโอ้โหแม่งชิลเหลือเกินครับ OP แม่งแบก ถ้าฟังมาถึงขั้นนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ